สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เราจะมา ดูช่องรีวิวช่องเรา ช่องพายยอดรัก วัดป่าเจียง มาดูช้างหล่อ ในวัดป่าเจียง นี่ ยืนกินหญ้าแบบ นิ่งๆ รูปหล่อมาก หาดูยากนะ ปล่อยช้างกินหญ้าเหมือนกับ
วัวควาย
วัวกับควายนี่ แบบไม่มีอะไร นี่ดูเขาลงท่านี้ เขาจะค่อยๆลงมา ถ้าสูงกว่านี้เขาจะเอาตูด รูดลงมานะครับ เขาเดินลงมาแล้ว ควานเขาบอกว่า ไอ้นี่ รอสุดๆเลยเขาบอก เขานั่งชม ช้างเขา เขาบอกว่ามันรอ มันยืนกินหญ้าแบบ นิ่งๆเย็นๆ งาเขานี่ ยาวถึง 1.50 เมตรยังนี่
ยัง
ก็ประมาณ
เมตร20 เซน
1.20 เมตร งาของเขา
มันยาวออกไปถึง2-3 เมตรเลย
ในอนาคตปล่อยให้เขายาวๆ
ถึงดินเลย
ให้ถึงดินเมื่อกับ พายทองใบเลยนะครับ
ตัดทำไม ตัดไปก็ ทรมานมัน แล้วเอาไว้อย่างนี้แหละ ให้ลูกหลานได้ดู
ควานเขาบอกว่าเขาจะเอาไว้ ปล่อยยาวๆ เอาไว้ให้ลูกหลานดู งานเนี่ย
จะพันตา
หันตูดใส่แล้วนี่ เวลาเราถ่ายตรงสวยๆเขาจะชอบหันตูดใส่นะ เบนมา
แปลว่าอะไร
เบนมาแปลว่าหมุนมาบ่ หันมาบ่
ประมาณนี้แหละมาทางนี้
ให้มาทางนี้
หันมาทางนี้
เบนมาภาษาสวย
ป่าช้าง
ภาษาช้างเบนมา
ไทยไม่มีหรอก
ภาษาช้าง เบนมา เบนว่า
หันมา
ให้หันมาหากล้อง
<coughs> มาก็คือคำ
ผมก็พูดไม่เป็นหรอกครับแต่ว่าผมก็จำควานเขาพูด
พูดบ่อย
ควานเขาพูดกับช้างบ่อย พ่อลูกเขาคุยกัน ผมก็ไม่ใช่คนที่นี่นะครับเป็นคนต่างจังหวัด
จังหวัดไหนจังหวัดสุรินทร์มีตังหมดเลย ฮะจังหวัดอะไรกรุงเทพ ฮะ
ต่างอำเภอพูดผิด
อยู่ตัง อยู่กรุงเทพโอ้ แสดงว่าผมเป็นคนกรุง
หล่อมากครับแสนน้อย นี่เขาจะเดิน คือสีแสบเนาะท่าน พอควานเขานั่งอยู่ใกล้นะครับผมจึงกล้านั่งอยู่ใกล้
กินอีก บ่น จีน่า ฮะ
เขาพูดกัน
จีน่า ฮะ กินเลยฮึ
เขาพูดกันกับช้าง
วะวะ
พ่อลูกเขาคุยกัน
เฮ้ย ยังคนนี้เขากินแล้วโคมคนนี้
นะครับเดี๋ยวนั้นเราก็ จะตามเขาไปว่าเขาจะเข้า
เดินเดินเดิน
ไปวัดแล้วครับ
ขึ้นขึ้น
เราจะตามเขาไป
ขึ้นไปขึ้นขึ้น
นี่คือ
นี่ข้างบน
หอชมวิวครับ มืดนะมืด
ช่วงนี้ก็ อาตมาก็ไม่มีอะไรฝากมากอย่าลืม ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ฤดูร้อนหวั่นไหว ฤดูฝนเปียกเปื้อน ฤดูหนาวกอดใคร ฤดูไหนก็กอดเธอ รัก FC เหมือนเดิม
ฝากช่องหน่อยครับ
ก็อาตมาก็ไอโคกๆ เค้กๆ อยู่ ฝนตก โอ้ เป็นหวัด เป็นหวัด พูดไม่ค่อยได้
ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องพายยอดรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขึ้นไป
เขาทำอะไรกันพ่อลูก
ขึ้นไป ขึ้น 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 เอาขึ้น ขึ้นไป ขึ้น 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 เอาขึ้น โยก โยก ขึ้นไป
เขาจะให้ช้างขึ้น
ขึ้น ขึ้น
สามขา ออกห้าขาแล้ว ช้างห้าขา อันนี้แมงเยอะ
แมงอะไร
แมงหิ้น
แมงวี่
แมงวี แมงวี
ขึ้น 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 ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น
ไม่ขึ้น สงสัยอิ่มแล้วมั้ง เขาจะขึ้นไปฮะ เท่มาก สงสัยจะอิ่มแล้ว
กินยาวันนี้หมดสภาพเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพายยอดรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ